ผ่านไปแล้วนะคะกับประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ หลังจากที่พิมพ์เนี่ยมาผสมกลิ่นของเทียนนะคะด้วยตัวเองนะคะ วันนี้เนี่ยพิมพ์ก็มารับเทียนที่เป็นตัว sample ของพิมพ์หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมถูกใจเหมือนกับที่ตอนที่มาออกแบบกลิ่นเลยนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่พิมพ์อยากจะให้ดูนะคะ ที่นอกเหนือไปจากเทียนนะคะ คือในวันนี้เนี่ยพิมพ์อยู่ที่ร้านนะคะ ซึ่งร้าน erb สาขาเดอะกลาสทองหล่อเนี่ยมันสวยงามมากจริงๆต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในร้านที่แบบสวยที่สุดเท่าที่เคยแบบมาเยี่ยมชมเลยนะคะสำหรับอีกหนึ่งอย่างนะคะที่พิมอยากจะโชว์ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ คือเป็น hand cream นะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ hand cream เขาเรียกว่าเป็น hand serum นะคะ เป็นรุ่นใหม่ของทาง erb ที่ออกมาก็คือรุ่น ว่า Wine and Roses นะคะ บางคนอาจจะเอ๊ะอะไร Gun and Roses หรือเปล่านะคะ แต่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น hand serum สำหรับใครที่แบบว่าเริ่มรู้สึกว่าหลังมือเนี่ยมันเริ่มจะแสดงอายุแล้วนะคะ แล้วก็มีปัญหากับการทา hand cream hand lotion ต่างๆ แล้วรู้สึกว่าอู้เวลาทาเสร็จแล้วจับอะไรไม่ติดเลยมันมันไปหมดเนี่ยนะคะพิมต้องบอกว่าตัวนี้เป็นคำตอบ พิมพ์เช็คราคาแล้วนะ อันนี้นะคะ ขนาด เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถจะไปเช็คดูตามร้าน erb ได้ค่ะ